ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ซันชายยุทธการสยบพระอาทิตย์ เมื่อดวงอาทิตย์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันกำลังจะดับลง โลกของเรากำลังจะหายไปจากจักรวาล โครงการยานอวกาศอีคารัสจนถูกสร้างขึ้นมา โดยมันมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวก็คือการทิ้งระเบิดใส่ดวงอาทิตย์ เพื่อหวังว่าการระเบิดนี้จะช่วยให้ดวงอาทิตย์กลับมาสว่างได้อีกครั้ง โดยอนาคตของคนทั้งโลกก็ได้ฝากไว้กับนักบินอวกาศผู้กล้าหาญทั้ง 8 คน มีเพียง 8 คนนี้เท่านั้น ที่จะเป็นคนกุมชะตาของโลกทั้งใบเอาไว้ในมือ เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อนหน้านี้ หลังจากที่ยานอีคารัสวันได้หายไปอย่างลึกลับ ส่งผลทำให้ยานอีคารัสทูได้ถูกสร้างขึ้นมา โดยยานอีคารัสทูก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนเดิมเลยก็คือ การมุ่งตรงไปยังดวงอาทิตย์พร้อมกับระเบิดมากมายมหาศาล ซึ่งการเดินทางไปทำภารกิจในครั้งนี้ นับว่าเป็นความหวังสุดท้ายแล้วของโลก เนื่องจากว่าแร่ธาตุทุกอย่างที่ใช้ในการทำระเบิดนิวเคลียร์ปัจจุบันได้นำขึ้นมาบนยานอีคารัสทูจนหมดสิ้น นั่นหมายความว่าหากยานอีคารัสทูทำพลาดเหมือนกับยานลำก่อน โลกของเราก็จะไม่มีวันได้เห็นแสงจากดวงอาทิตย์อีกต่อไปเลย เท่ากับว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกก็จะตายไปด้วย เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้นั่นเอง ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับดรเซนหนึ่งในทีมนักบินอวกาศที่กำลังนั่งมองดวงอาทิตย์ ซึ่งในขณะนี้ดรเซนก็ได้คุยกับระบบ AI อัจฉริยะที่มีนามว่าอิคารัสโดยดรเซนก็บอกอิคารัสว่าช่วยปรับฟิล์มกรองแสงให้เหลือ 96.9% ด้วย ระบบ AI อิคารัสก็บอกทำได้ แต่ดวงตาของคุณจะมองแสงนี้ได้เพียง 30 วินาทีเท่านั้น หากมากเกินกว่านี้ดวงตาของคุณจะถูกทำลาย แล้วในทันทีที่อิคารัสปรับลดความเข้มของฟิล์มกรองแสงลง ร่างกายของดรเซนก็แทบลุกเป็นไฟ ภายในห้องร้อนขึ้นยิ่งกว่าอยู่ในขุมนรกทองแดง จากนั้นดรเซนก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่พวกเพื่อนๆก็บอกว่ามันไม่มีใครสติดีทำแบบนั้นกันหรอก เพราะนายอาจกลายเป็นเนื้อแดดเดียวได้ภายในเสี้ยววินาทีเลย หลังจากทานข้าวกันเสร็จกัปตันทาเคดะก็บอกให้ทุกคนรีบส่งวิดีโอถึงครอบครัวตัวเองด้วย เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมง พวกเราก็จะเข้าสู่เขตอับสัญญาณแล้วฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับแกป้าผู้เชี่ยวชาญทางด้านระเบิด เขาก็เป็นคนแรกที่เข้าไปในตู้ เพื่อทำการอัดวิดีโอส่งข้อความไปให้พ่อกับแม่ที่อยู่บนโลก แต่พอแกป้าออกมาจากห้อง ไอพี่หน้ารอหนวดเฟิร์มที่มีชื่อว่าแมทเขาก็เข้ามาต่อยแกป้าเป็นหนึ่งที เนื่องจากว่าแกป้าเล่นอัดวิดีโอไปตั้ง1 ชั่วโมงทำให้เพื่อนๆหลายคนส่งวิดีโอกลับไปหาครอบครัวของตัวเองไม่ทัน ส่วนเจ้าแกป้ามันก็ขอโทษทุกคนด้วย ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ฉากต่อมาไอ้เจ้าเมย์ก็ถูกด็อกเตอร์เซินจิตแพทย์ประจำทีมเรียกให้มาพบ เพราะการที่เขาอาละวาดในวันนี้ มันก็แสดงออกถึงปัญหาแรงกดดัน ตอนที่คนเราอยู่บนอวกาศอย่างเห็นได้ชัดนายเครียดมากเกินไป จริงจังมากเกินไป พูดจบเซินก็ให้แมทเข้าไปในเครื่องฉายภาพเสมือนจริง เพื่อให้แมทเขานั้นรู้สึกผ่อนคลาย เพื่อให้เขาไม่เกิดอาการคลุมคลั่งพอออกมาจากห้องเสมือนจริง ไอ้เจ้าแมทก็เข้าไปขอโทษแกปป้าด้วยที่เขาเกิดหัวร้อนใส่ แกปป้าเองก็ขอโทษด้วยเหมือนกัน ที่ตัวเขานั้นทำอะไรไปไม่ทันคิดหน้าคิดหลังให้ดี ฉากต่อมาตัดไปยังกัปตันทาเคดาในระหว่างที่เขากำลังจะนอนกัปตันทาเคดาก็ได้เปิดดูเทปบันทึกของนักบินอิคารัสเมื่อ 7 ปีก่อนโดยในวิดีโอดังกล่าวก็มีข้อความระบุไว้ว่าพวกนายต้องได้มาเห็นแสงเหล่านี้มันช่างเป็นอะไรที่ตระการตามากๆแล้วดูเหมือนว่าจากข้อความในวิดีโอนี้เองก็ทำให้เขาอยากรู้จริงๆว่าเจ้าแสงที่คนในวิดีโอพูดนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ขณะเดียวกันด้านแมทที่เพิ่งโกนหนวดเสร็จเขาก็รีบมาซ่อมตัวจ่ายไฟของแท้งหล่อเย็นแต่จู่ๆแมทเขาก็ดันทำประแจตกลงไปในถังหล่อเย็นไอหมอนี่เขาก็เลยรีบเอื้อมมือไปหยิบประแจกลับขึ้นมาซึ่งโชคดีมากที่ประแจมันจมลงไปได้แค่นิดเดียวเพราะขนาดจุ่มมือลงไปแค่ไม่ถึงเสี้ยววินาทีมือของเขานั้นก็แทบแข็งจนเกือบขาดแล้วฉากต่อมาตัดไปยังเจ้าหน้าที่สื่อสารแคสซี่เขาก็เรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันในห้องชมวิวโดยสิ่งที่แคสซี่อยากให้ทุกคนเห็นนั้นก็เป็นอะไรที่ดูว้าวมากๆเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือดาวพุธของแท้ดวงโตๆดาวดวงนี้มันลอยนิ่งอยู่ตรงหน้าพวกเขาอย่างสง่างามทั้ง8คนที่ได้เห็นภาพอันแสนตะการตาที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาทุกคนก็พากันยิ้มจนแก้มบานกันเลยทีเดียว23 ชั่วโมงต่อมาเราจะมาอยู่กับเจ้าหน้าที่สื่อสารที่มีชื่อว่าฮาวีโดยตอนนี้ฮาวีเขาก็รับขึ้นวิทยุปริศนาบางอย่างเขาจึงเรียกให้ทุกคนมาฟังเสียงกันหน่อยว่าเสียงนี้มันคือเสียงอะไรหลังจากที่ทุกคนฟังเสียงนี้กันเสร็จไอ้เจ้าเมย์ก็ถามว่าแล้วมันคือเสียงอะไรกันล่ะฮาวีก็เลยบอกว่ามันคือเสียงของยานอิคารัสวันเพราะหลังจากที่เราเดินทางผ่านดาวพุธมาได้ทำให้เราสามารถรับสัญญาณนี้ได้พอดีมิเชลเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งพอได้ยินแบบนี้ก็ถามต่อว่าหรือคนพวกนั้นอาจยังไม่ตายไอ้เจ้าเม็ดก็บอกเป็นไปไม่ได้อาหารบนยานลำนั้นมันมีเพียงพอสำหรับแค่3 ปีเท่านั้นกัปตันทาเคดะก็บอกว่าไม่แน่หรอกนะถ้าเกิดว่าบนยานลำนั้นเหลือคนรอดไม่ถึง8คนพวกเขาก็อาจอยู่รอดมาจนถึงวันนี้ก็ได้พูดจบกัปตันก็เปิดแผนที่ของยานอิคารัสวันให้ทุกคนดูปรากฏว่ายานอิคารัสนั้นอยู่ด้านหลังของดาวพุธเลยไอ้เจ้าเทรนักบินประจำยานเลยบอกว่าผมสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปหาพวกเขาได้แต่ทันใดนั้นเจ้าเมดก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่าพวกเราต้องไม่เปลี่ยนเส้นทางกันเด็ดขาดภารกิจของเราคือตรงไปยังแกนกลางของดวงอาทิตย์ชีวิตเป็นหมื่นล้านคนบนโลกกำลังจะตายหากเราออกนอกภารกิจเมื่อไหร่โลกของพวกเราเองก็จะเสี่ยงไปด้วยทว่าดร.เซินก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของเมธฉันเข้าใจนะว่าชีวิตคนบนยานลำนั้นไม่มีค่าพอให้เรากลับไปช่วยรวมถึงตัวพวกเราทั้ง8คนด้วยเพราะตอนนี้ยังมีคนอีกเป็นล้านรอพวกเราอยู่บนโลกแต่หากเราสามารถไปเอาระเบิดของยานอิคารัสวันมาได้มันก็จะดีกว่าไม่ใช่หรอเพราะตามหลักแล้วเราก็ยังไม่รู้จริงๆเลยว่าระเบิดที่ขนมาในยานลำนี้มันจะเพียงพอในการจุดชนวนดวงอาทิตย์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้มี2ย่อมดีกว่า1กัปตันทาเคดะพอได้ฟังไอเดียของเซินเขานั้นก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่กัปตันจึงหันไปบอกให้เก็บป้าเป็นคนตัดสินใจเลือกมาซาเพราะเขาคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านระเบิดของเราจากนั้นแกป้าก็นำข้อมูลทุกอย่างมาทำการคำนวณเพื่อเช็คดูว่าการปล่อยระเบิดเข้าสู่ดวงอาทิตย์มันมีความเป็นไปได้ที่ภารกิจนี้จะสำเร็จอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ดวงอาทิตย์กลับมาสว่างได้มีเพียงแค่ 45% แกป้าพอเห็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเล็กน้อยขนาดนี้ เขาจึงตัดสินใจบอกกัปตันไปว่าเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ยานอีคารัสวันเพราะหากเราสามารถนำระเบิดจากยานอีคารัสวันกลับมาได้เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของภารกิจนี้มันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยจากนั้นกัปตันทาเคดะจึงสั่งให้ยานอิคารัสถูกเปลี่ยนเส้นทางตรงไปยังยานอิคารัสวันหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากทุกคนเข้านอนจู่ๆมันก็เกิดเสียงสัญญาณเตือนดังลั่นทำให้ทุกคนที่นอนอยู่รีบวิ่งมายังห้องควบคุมพอมาถึงกันหมดแล้วไอ้เจ้าเทรที่เข้าเวรยามอยู่ก็บอกว่าการเปลี่ยนเส้นทางไปยังยานอิคารัสทูผมลืมปรับองศาของเกราะสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ผมขอโทษรายละเอียดมันมีเยอะมากๆกัปตันทาเคดะก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนตอนนี้เรายังไม่ตายอย่าเพิ่งโทษกันเลยเราต้องเช็คก่อนว่าในขณะนี้มีความเสียหายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นไอ้เจ้าแมทก็บอกว่าเราทำการตรวจสอบไม่ได้เพราะเซ็นเซอร์ด้านนอกมันพังไปหมดแล้วมีทางเดียวคือเราต้องออกไปดูว่ามันมีอะไรเสียหายจริงๆบ้างกัปตันทาเคดะพอรู้ดังนั้นเขาจึงบอกว่าเดี๋ยวผมจะออกไปเองส่วนคนที่สองไอ้เจ้าเทรก็พยายามเสนอตัวเองออกไปแต่เมธเขาก็ไม่เห็นด้วยคนที่ควรไปควรจะเป็นแคปป้าซะมากกว่าไอ้เจ้าแคปป้าก็ไม่ปฏิเสธก็แค่ออกไปดูเกราะด้านนอกมันจะมีอะไรมากนักล่ะจากนั้นทาเคดะกับแคปป้าทั้งสองคนก็ทำการใส่ชุดอวกาศกันความร้อนเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยทั้งสองคนก็ทำการดีดตัวออกไปจากยานแต่การที่พวกเขาจะออกไปดูเกราะกันแสงอาทิตย์ได้นั้นแคสซี่เธอก็ต้องหมุนตัวเกราะไปยังด้านที่ไม่มีแสงก่อนเพราะไม่อย่างนั้นแคปป้ากับกัปตันจะไม่สามารถออกไปได้ทว่าเจ้าฮาวิก็บอกว่าการหมุนตัวยานแบบนี้มันจะทำให้หอสื่อสารของเราพังได้ซึ่งหอสื่อสารนี้เธออย่าลืมนะว่ามันสามารถช่วยให้เรากลับไปถึงโลกได้อย่างปลอดภัยแต่แคสซี่ก็บอกว่าไว้ถึงตอนนั้นเราค่อยมาคิดแล้วกันว่าจะแก้ไขกันยังไงขณะเดียวกันด้านแคปป้าเขาและกัปตันที่ไปถึงยังก่อต้านแสงอาทิตย์พวกเขาก็ได้เจอแผ่นเกราะที่เสียหาย3แผ่นกัปตันทาเคดะเขาก็ไม่รอช้ารีบลงไม้ลงมือแก้ไขทุกอย่างให้กลับมาเรียบร้อยโดยเร็วแต่ทว่าพอทั้งคู่ซ่อมไปได้2แผ่นจู่ๆมันก็มีสัญญาณแจ้งเตือนคลื่นความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่กำลังตรงเข้ามาส่งผลทำให้ระบบ AI คอมพิวเตอร์อีคารัสมันทำการหมุนตัวยานกลับไปเพื่อต้านทานแรงความร้อนจากดวงอาทิตย์แต่ใหญ่แคสซี่ก็พยายามป้อนคำสั่งมาให้ AI ทำแบบนั้นเพราะมันจะทำให้ทาเคดะกับแคปเปอร์โดนไฟเผาตายขณะเดียวกันด้านทาเคดะเขาก็รู้ตัวดีว่าถ้าไม่หมุนเกราะมารับแสงอาทิตย์สถานีอวกาศทั้งหมดได้ระเบิดเละแน่ๆแต่จะให้เขาทิ้งเกราะแผ่นที่3ที่ยังซ่อมไม่เสร็จไปก็ไม่ได้ทาเคดะจึงสั่งให้แคสซี่หมุนตัวเกราะมารับแสงอาทิตย์ทันทีส่วนแคปป้านายนะกลับเข้าไปในยานซาฉันจะซ่อมเกราะแผ่นนี้ต่อให้เองไอ้เจ้าแคปป้าตอนแรกก็พยายามปฏิเสธทว่าทาเคดะก็ออกคำสั่งให้เขาลงไปเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่งชีวิตของนายมีค่ากว่าฉันมากเพราะหากไม่มีนายเราก็ไม่สามารถปล่อยระเบิดได้แคปป้าพอฟังเหตุผลของกัปตันเขาจึงยอมถอยออกมา หลังจากนั้นไม่นานทาเคดะก็สามารถซ่อมแผ่นเกราะนี้ให้สำเร็จจนได้ แต่ทว่ามันก็สายเกินไปเสียแล้ว เมื่อคลื่นความร้อนปริมาณมหาศาลกำลังพุ่งเข้ามาใส่ตัวยาน ทุกคนที่อยู่บนยานก็พยายามตะโกนบอกให้ทาเคดะรีบหนีมาเข้า แต่เหมือนว่าตอนนี้จิตใจของทาเคดะมันก็ได้ล่องลอยไปเสียแล้ว เพราะความสวยงามจากเปลวไฟของดวงอาทิตย์ที่เข้ามาใกล้ มันก็ทำให้ทาเคดะตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะหนึ่ง แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา ความสวยงามนั้นมันก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องของกัปตันผู้ยอมเสียสละให้คนบนยานทุกคนนั้นได้อยู่รอดต่อไปได้ ขณะเดียวกันในยานก็เกิดเรื่องวุ่นวายไม่น้อย เมื่อหอสื่อสารที่ 3 และ 4 ได้พังไป มันก็ทำให้เกิดไฟไหม้ในห้องสร้างออกซิเจน มิเชลที่วิ่งไปถึงก็ทำได้เพียงแค่นั่งทรุดเข่าลง หลังจากทุกอย่างสงบลง สมาชิกในทีมทั้ง 6 คนก็พาเทรเข้าไปขังไว้ในห้อง เพราะดูแล้วเขามีแนวโน้มสูงมากที่จะฆ่าตัวตาย ส่วนเรื่องการตายของทาเคดาเขานั้นนับว่าเป็นวีรบุรุษตัวจริง เพราะหากไม่มีกัปตันทาเคดาป่านนี้ยานทั้งลำอาจระเบิดไปแล้วก็ได้ จากนั้นเจ้าฮาวี่ก็บอกว่าเรื่องที่แย่ก็คือ ตอนนี้ส่วนออกซิเจนของเราโดนทำลายไปแล้วลำพังจะไปถึงยังตำแหน่งทิ้งระเบิดออกซิเจนก็คงไม่พอ งานนี้คงไม่ต้องถามถึงตอนกลับโลกกันเลย พวกเราไม่รอดแน่ๆ แต่ความหวังมันก็ยังไม่จบลง ถ้าเราไปยังยานอีคารัสวันได้ ที่นั่นอาจมีออกซิเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ พอจบการประชุมมิเชลก็บอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถไปถึงจุดปล่อยระเบิดได้ แต่ต้องมีคนยอมเสียสละชีวิตอีก 3 คน หากพวกเราเหลือกันแค่ 4 คน นั่นก็จะทำให้มีออกซิเจนเพียงพอเพื่อไปทำภารกิจต่อได้ ไอ้เจ้าแมทพอได้ฟังก็บอกว่างานนี้ เราคงต้องจับไม้สั้นไม้ยาวกันเยอะหน่อยล่ะฉากต่อมาตัดมายังแคสซี่ เธอก็เข้ามาคุยกับแกปป้าในยานเก็บระเบิด โดยแคสซี่ก็ถามแกปป้าว่านายกลัวตายหรือเปล่า ไอ้เจ้าแกปป้าก็บอกไม่หรอก ถ้าเราไปถึงยานอิคารัสวันได้ เราก็อาจมีลุ้นที่จะได้กลับโลก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ยานของพวกแกปป้าก็ได้เดินทางมาถึงยังยานอิคารัสวัน โดยการเข้าไปในยานลำนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร แค่เพียงเชื่อมต่อ airlock ทั้งสองเข้าหากันแล้วเปิดประตู เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกผู้ชายทั้ง 4 คนก็เข้าไปในยานอีคารัสวัน พวกเขาแยกกันออกดูสภาพรอบๆเพื่อเช็คดูว่าอาจยังมีผู้รอดชีวิตอยู่หรือเปล่า ส่วนแคปป้าเขาก็แยกไปดูระเบิดว่ายังใช้งานได้อยู่หรือไม่ ไม่นานนักหลังจากค้นหากันไปสักพัก ดร.เซินก็ต้องมาเจอเรื่องฉงนในห้องครัว เพราะดูเหมือนว่าที่นี่มันก็ดูปกติดีทุกอย่าง ทั้งของใช้ของกินและอาหาร ทุกอย่างยังมีอยู่ครบครัน ไม่มีอะไรเสียหายสักอย่างเลย จะมีเพียงก็แต่นักบินอวกาศที่หายไปจากยานเท่านั้น ขณะเดียวกันด้านฮาวี่เขาก็เดินไปเจอห้องสร้างออกซิเจน ซึ่งปรากฏว่าในห้องนี้พวกต้นไม้มันก็เติบใหญ่แบบไร้ข้อจำกัด เรียกได้ว่าออกซิเจนมีให้ใช้ยันชาติหน้าเลยก็ว่าได้ ส่วนด้านเมดหลังจากที่เขาเช็คในห้องควบคุม ปรากฏว่าระบบคอมพิวเตอร์ทุกอย่างมันก็ปกติดี ตัวยานยังสามารถใช้งานได้ เหมือนว่าพวกเขาแค่ปิดสวิตช์มันแล้วพากันหายไปดื้อๆแต่แล้วจู่ๆทันใดนั้น ก็มีภาพวิดีโอซ่าๆฉายออกมาจากในจอ ซึ่งดูแล้วคนที่อยู่ในวิดีโอ ก็คาดว่าเขาน่าจะเป็นผู้การของยานอีคารัสวันโดยคนในวิดีโอก็เอาแต่บ่นถึงเรื่องความต้องการของพระเจ้า เขาเอาแต่พูดว่าภารกิจนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการ แต่ฟังไม่ทันจะรู้เรื่องจู่ๆสัญญาณมันก็ขาดหายไป ไอ้เจ้าเมที่ยืนอยู่หน้าจอวิดีโอเขาก็งงมากๆ เพราะดูจากเวลาในวิดีโอ มันกลับถูกสร้างขึ้นเมื่อ 6 เดือนก่อน มิเชลพอได้ยินผ่านทางวิทยุ เธอก็บอกว่ามันอาจเกิดข้อผิดพลาดก็ได้ ระบบคอมพิวเตอร์การนับวันอาจมีปัญหา ขณะเดียวกันด้านแคปป้า หลังจากที่เขาเข้าไปเช็คในห้องเก็บระเบิด ปรากฏว่าระเบิดบนยานทุกลูกนั้นก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ กลับมายังด้านเมธไอหมอนี่มันก็บอกว่าถึงนายจะมีระเบิด มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะตอนนี้ฉันเพิ่งเห็นว่าระบบ mainframe ของยานมันได้หายไป แล้วถ้าให้ฉันเดา ยานอีคารัสวันต้องถูกลอบโจมตีแน่ๆ ไม่นานจากนั้นดรเซินก็วิทยุบอกเพื่อนๆว่าเขาพบลูกเรือแล้ว แล้วพอทุกคนเดินเข้ามาในห้องชมวิว ปรากฏว่าสมาชิกทุกคนในยานอีคารัสวันก็โดนเผาตายกันในห้องนี้กันทั้งสิ้น ไอ้เจ้าแมทพอเห็นก็บอกเป็นไปไม่ได้ ใครมันจะไปยอมให้ตัวเองโดนไฟเผาตายกันล่ะ ไอ้เจ้าเซินก็บอกว่านายคิดไม่ออกจริงๆหรอว่าเป็นเพราะอะไร ดูยังไงมันก็ต้องมีคนฆ่าพวกลูกเรือแน่ๆ และจู่ๆทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังตูม แคทซี่กับมิเชลก็บอกทุกคนให้รีบวิ่งกลับมาที่ airlock เร็วเข้า เกิดเหตุฉุกเฉิน airlock มันระเบิดเอง ยานของพวกเรากำลังลอยห่างออกไป ทั้ง 4 คนพอได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งโกยแนบกลับมาที่หน้าประตู แต่พอมาถึงปรากฏว่าพวกเขาก็ออกไปไม่ได้แล้ว เพราะสภาพ airlock ตอนนี้มันก็พังเละไม่เหลือซากแต่เจ้าเมดก็บอกว่ายังมีทางรอดอยู่ พูดจบเมดก็หันไปหยิบชุดคลุมอวกาศออกมา แต่มันก็ดันมีแค่ชุดเดียว ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ควรจะใส่ก็ต้องเป็นแคปป้า แต่เจ้าฮาวี่เขาก็ไม่เห็นด้วย เพราะตอนนี้ฉันขึ้นเป็นกัปตันแทนทาเคดะที่ตายไป ฉะนั้นฉันก็ต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์ใส่ชุดตัวนี้ แต่เมดก็บอกว่าไม่ได้ เพราะในหมู่พวกเรามีเพียงเคปป้าคนเดียวเท่านั้น ที่เขารู้วิธีการจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์ ถ้าเกิดพวกเราเสียเคปป้าไปละก็ ภารกิจนี้มันได้จบสิ้นแน่ๆ แต่ทว่าเจ้าฮาวี่มันก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะตัวเขานั้นยังไม่อยากจะตาย เอาชุดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง แต่เมธเขาก็ไม่สนใจคำพูดของไอ้เจ้าฮาวี เพราะตอนนี้เขาคิดไอเดียอะไรบางอย่างออกขึ้นมาได้พอดี โดยเขาเสนอว่าหากเราเปิดประตูนี้ในขณะที่แคปป้ายืนอยู่ในห้อง ถ้าทำแบบนั้นแรงกระแทกมันก็จะดันตัวแคปป้าพุ่งไปตรงหน้า ฉะนั้นพวกเราก็แค่เอายานอีคารัสทูมาเปิดประตูรอรับแคปป้าให้ได้ เพียงแค่นี้แคปป้าก็จะสามารถกลับไปได้อย่างง่ายดาย แล้วที่สำคัญคือพวกเราเองก็สามารถไปกับแคปป้าด้วย ถึงอุณหภูมิมันจะติดลบมากถึง 273 องศา แต่ถ้าเราใช้แผ่นฉนวนเหล่านี้ห่อตัวเอาไว้ อย่างน้อยๆก็ต้องทนได้สักประมาณ 5 วินาที ก่อนที่เราจะขาดอากาศหายใจ ทว่าด็อกเตอร์เซนก็บอกมันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิเพราะตอนนี้ระบบประตูมันพังไปแล้วฉะนั้นต้องมีใครสักคนกดสวิตช์เปิดค้างเอาไว้ไอ้เจ้าฮาวี่พอได้ยินแบบนี้ก็บอกว่าเป็นฉันใช่ไหมล่ะพวกนายตั้งใจจะทิ้งฉันไว้ที่นี่แต่ด็อกเตอร์เซนก็บอกว่าไม่ใช่ฉันจะคอยเปิดประตูให้กับพวกนายทั้ง3คนแคป้าที่รู้ดีว่าคงไม่ได้เจอด็อกเตอร์เซนอีกต่อไปเขาก็ได้จ้องมองเข้าไปในดวงตาของผู้เสียสละอีกคนที่ชายคนนี้ก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้อีกแล้วไม่นานนักหลังจากทุกอย่างเตรียมพร้อมกันเสร็จด็อกเตอร์เซนเขาก็เข้าไปในห้องแล้วทำการเปิดประตูส่งตัวนักบินอวกาศทั้ง3คนพุ่งกลับไปที่ยานแต่ทว่าเจ้าฮาวี่ที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดเขาก็ดันหลุดออกไปจากเคป้าส่งผลทำให้มันลอยไปกระแทกใส่ขอบประตูหมุนติ้วไปอีกทางเคป้าพอเห็นฮาวี่ลอยไปแบบนั้นเขาก็อยากจะไปช่วยแต่ขืนออกไปช่วยเขาเองก็คงไม่รอดแน่ๆทำให้เคป้าจำใจต้องปล่อยฮาวี่ให้ตายแล้วเขาก็รีบพาเมธกลับเข้าไปในยานขณะเดียวกันด้านด็อกเตอร์เซนเขาที่ติดอยู่ในยานอีคารัสวันเพียงคนเดียวด็อกเตอร์เซนก็ได้เดินใจลอยเข้ามาในห้องชมวิวเขาหยิบแว่นตาคู่ใจออกมาสวมรอเวลาอย่างใจเย็นไม่กี่วินาทีต่อมาพอแสงดวงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้องภายในห้องนี้ก็เต็มไปด้วยพลังงานความร้อนมหาศาลจนทำให้เสียงของเขากรีดร้องออกมาอย่างทุรนทุรายส่วนด้านเพื่อนๆที่ฟังเสียงกรีดร้องนี้ผ่านทางวิทยุพวกเขาก็ต้องทำใจเพื่อไม่ให้คิดถึงเรื่องของด็อกเตอร์เซนเพื่อที่พวกเขาจะสามารถปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปให้ได้หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากทุกคนแยกย้ายออกกันไปค้นหาความจริงถึงสาเหตุที่ว่าทำไมจู่ๆห้อง airlock ถึงระเบิดได้เพราะจากที่เมธไปเช็คในระบบคอมพิวเตอร์มันก็ไม่เห็นแสดงค่าอะไรที่ผิดปกติเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่าต้องมีใครสักคนเป็นคนทำแล้วแน่นอนว่าพวกเราทั้ง4คนก็ไม่มีใครทำด้วยเพราะเรานั้นอยู่ด้วยกันตลอดเวลาฉะนั้นมันก็เหลือแค่คนเดียวไอ้เจ้าเทรไงล่ะหลังจากที่กัปตันทาเคดะตายไปแล้วเขาอาจเครียดมากเกินไปจึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุนี้ขึ้นมาก็ได้ ฉะนั้นเราต้องลงโทษเขาทันที เพราะถ้าเราทำแบบนั้น พวกเราก็จะมีออกซิเจนไปจนถึงจุดทิ้งระเบิดด้วย แล้วแน่นอนว่านี่ก็ไม่ใช่ความเห็นของฉันแค่คนเดียว เรามาโหวตกันดีกว่าว่าจะฆ่าเทรหรือไม่ ไอ้เจ้าแคปป้ากับยายมิเชลก็บอกว่าเอาเลยฆ่าเทรซา คนทั้งโลกกำลังรอเราอยู่ แลกหนึ่งชีวิตที่ทำผิดเพื่อรักษาอีกหลายล้านคน แต่ทว่าแคสซี่ก็ไม่ขอออกเสียงใดๆทั้งนั้น ฉันไม่กล้าโหวตหรอกเมธพอได้เห็นแคสซี่ปฏิเสธการฆ่าเทร เขาก็บอกว่าเสียใจด้วย ถึงมันไม่มีใครยอมโหวตฉันก็จะทำอยู่ดี พูดจบเมธเขาก็เดินเข้าไปหาเทรอย่างตั้งใจ จากนั้นก็มาหยิบมีดผ่าตัดกะว่าจะไปฆ่าเทให้จบๆไปซะ แต่ทว่าพอเมธเดินไปถึงห้องพักฟื้น ปรากฏว่าเทเขาก็ได้ใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองตายไปเสียแล้ว ไอเมธพอเห็นก็ตะโกนเรียกให้ทุกคนรีบมาดูเร็วเข้า พอทุกคนเข้ามาในห้อง เจ้าเมธก็บอกว่าเทรคงตั้งใจปลิดชีพตัวเอง เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ ทุกคนตายกันหมดแล้ว ตอนนี้เหลือพวกเราแค่4คน ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ก็เพราะนายแคปป้า ไอ้แคปป้าพอโดนด่าเขาก็พุ่งตัวเข้าไปต่อยกับเมสทันที แต่ทั้งคู่ต่อยกันไม่ถึง2หมัดก็พากันหอบหนักมากอันเนื่องมาจากว่าค่าออกซิเจนตอนนี้มันต่ำมากๆมิเชลพอเห็นทั้งคู่ตีกันเธอก็ไม่คิดจะห้ามเลยด้วยซ้ำพอยิ่งพวกนายทะเลาะกันแบบนี้ก็เท่ากับว่าพวกนายใช้ออกซิเจนไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยฉากต่อมาตัดมายังแคปป้าในระหว่างที่เขากำลังตรวจเช็คระเบิดอยู่เขาก็เอ่ยปากถามอิคารัสไปว่าระบบออกซิเจนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอิคารัสที่เป็นระบบ AI ก็ตอบว่าคุณกำลังจะตายลูกเรือทุกคนกำลังจะตายไอ้เจ้าแคปป้าก็บอกว่าผมรู้อยู่แล้วแค่เราไปถึงจุดยิงระเบิดได้ถึงตายฉันก็ยอมแต่อิคารัสก็บอกว่าไม่ใช่พวกคุณจะได้ตายก่อนไปถึงยังตำแหน่งทิ้งระเบิดเพราะพวกคุณมีเวลาแค่16ชั่วโมงก่อนจะหมดลมหายใจแต่การเดินทางไปทิ้งระเบิดมันต้องใช้เวลามากถึง19ชั่วโมงแคปป้าพอได้ยินแบบนั้นเขาก็งงมากๆเพราะก่อนหน้านี้มิเชลเคยบอกว่าถ้าเหลือผู้รอดชีวิตแค่4คนเราก็จะมีออกซิเจนไปถึงยังจุดทิ้งระเบิดได้นี่อิคารัสพอโดนถามก็บอกว่าถูกต้องแต่ตอนนี้บนยานมันไม่ได้มีลูกเรือแค่4คนที่นี่มีลูกเรือ5คนแคปป้าพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับขนลุกซู่อิคารัสก็บอกต่อไปว่าลูกเรือคนที่5เป็นใครก็ไม่อาจทราบได้แต่ตอนนี้เขาอยู่ในห้องชมวิวสังเกตการของพวกเราจากนั้นแคปป้าก็รีบไถสกูตเตอร์ตรงไปยังห้องชมวิวทันทีภาพที่ปรากฏมันก็ทำให้แคปป้าแทบจะตาบอดเพราะแสงในห้องมันสว่างจ้าซะเหลือเกินแต่พอเขาเพ่งสายตามองดีๆปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นก็เป็นคนหรืออาจไม่ใช่พระเจ้างั้นหรอเอเลี่ยนหรือว่าอะไรและจู่ๆไอ้เจ้าตัวประหลาดตรงหน้ามันก็เอาแต่อ้าปากพูดเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าพูดถึงเรื่องวันดับสูญของโลกแล้วพอมันเข้ามาใกล้ๆแคปป้าเขาก็จำได้ทันทีว่าเจ้าหมอนี่มันก็คือผู้การของยานอีคารัสวันเขาคือคนที่อยู่ในวิดีโอที่เมสไปเจอก่อนหน้าแกคือพีซเมเกอร์ทันใดนั้นไอ้เจ้าตัวประหลาดพีซเมเกอร์มันก็ใช้มีดปาดท้องของแกปป้าจนล้มแต่โชคยังดีที่แกปป้าโยกตัวหลบออกมาได้ทันจากนั้นแคปป้าก็ตะโกนบอกให้อีคารัสเปิดแสงสว่างเต็มที่ทันใดนั้นร่างของพีซเมเกอร์ก็ลุกเป็นไฟส่วนแคปป้าเขาก็วิ่งกุมท้องพยายามตะโกนหาเพื่อนๆวิ่งไปวิ่งมาแคปป้าก็มาขังตัวเองไว้ในห้อง airlock แล้วพอหันกลับไปดูไอ้สิ่งมีชีวิตที่ไล่ตามหลังมาปรากฏว่าร่างกายของมันนั้นก็มีแผลผุพองจากการโดนไฟเผาซึ่งดูแล้วมันช่างน่าเกลียดมากๆแต่ทว่ามันก็ยังไม่ตายซึ่งนั่นหมายความว่าผู้การพีซเมเกอร์เขาได้ทำการวิวัฒนาการตัวเองไปแล้วในตอนนี้แล้วหลังจากแคปป้าสามารถหนีรอดออกมาจากไอตัวประหลาดนี้ได้พีซเมเกอร์มันก็ลักลอบเข้าไปในห้องระบบหล่อเย็นของยานมันจงใจจะให้ยานทั้งลำนี้พังไปเลยเพื่อจะไม่ต้องมีใครได้ไปถึงยังจุดทิ้งระเบิดเพราะนี่คือคำบัญชาจากพระเจ้ามันถึงเวลาแล้วที่โลกต้องหายไปจากจักรวาล ฉากต่อมาตัดไปยังมิเชล ในขณะที่เธอเข้ามาในห้องปลูกต้นไม้ที่โดนไฟเผาไปก่อนหน้า โดยเธอนั้นก็กำลังตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะมันมีต้นอ่อนผุดออกมาจากกองเศษซากที่เผาไหม้ แต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้ชั่วพีซเมเกอร์ก็โผล่เข้ามา มันใช้มีดแทงมิเชลจากด้านหลังตายไปอย่างไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำกลับมายังด้านแคปป้า หลังจากที่เขาทำการปิดแผลตัวเองได้ ไอ้เจ้าแคปป้าก็พยายามเปิดประตูกลับออกไป แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวประหลาดตัวเมื่อกี้มันก็ดันล็อกประตูเอาไว้จากด้านนอก และจู่ๆทันใดนั้นไฟในอาคารก็ดับลง ไอ้เจ้าเมทที่กำลังทำงานอยู่ก็พยายามคุยกับอีคารัสแต่เสียง AI ของอีคารัสมันก็เงียบไม่มีการตอบกลับใดๆฉากต่อมาตัดไปยังด้านแคสซี่ที่กำลังหลับอยู่ เธอก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงที่มันดังโครมครามมาจากด้านนอก พอเดินออกไปดู แคสซี่เธอก็ต้องสะดุ้งกับไอตัวประหลาดผิวผู้พองที่อยู่ตรงหน้า พอเธอเห็นหล่อนก็พยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนขณะเดียวกันด้านเมธที่มีแค่ไฟฉายอันเดียว เขาก็รีบกลับไปยังห้องควบคุม เมธพยายามเปิดระบบอีคารัสอีกครั้งแต่มันก็ทำไม่ได้ จากนั้นเมธก็แหกปากร้องตะโกนเรียกวิทยุหาแคปป้า แล้วก็บังเอิญมากที่ในห้องของแคปป้า มันมีวิทยุที่อยู่ในชุดนักบินอวกาศด้วยทำให้แคปป้ารีบคว้าวิทยุมาแล้วบอกกับแมทไปว่า ตอนนี้มีคนอื่นอยู่บนยานเราด้วย ไอ้เจ้าหมอนั่นมันกำลังทำลายภารกิจของเรา ทันใดนั้นในห้องควบคุม หน้าจอแจ้งเตือนระบบหล่อเย็นของอีคารัสก็ร้องดัง ไอ้เจ้าเมดมันก็รีบสับตีนแตกไปยังห้องหล่อเย็นเพื่อเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอไปถึงดูเหมือนคนร้ายมันก็เล่นดึงสายไฟพังออกมาจนมั่วไปหมด แล้ววิธีเดียวที่เขาจะซ่อมได้ คือเมดเขาก็ต้องลงไปในถังน้ำหล่อเย็น ซึ่งแน่นอนว่าชายชาตินักรบอย่างเมดก็ไม่มีลังเล เขารีบกระโดดลงไปในน้ำที่มีอุณหภูมิติดลบถึง 270 องศา ขณะเดียวกันด้านแคสซี่เธอที่เข้ามาหลบอยู่ในห้องเสมือนจริง แคสซี่ก็มาเจอไอ้เจ้าตัวประหลาดที่มันกำลังบีบคอเทรอยู่ และจู่ๆไฟในยานก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เพราะตอนนี้เมธสามารถซ่อมระบบไฟฟ้าแล้วรีบเปลี่ยนกลับขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จ แต่ทว่าด้านแคสซี่นี่สิที่ซวย เพราะตอนที่ยังมืดเธอก็สามารถหลบซ่อนมันได้ แต่พอไฟมันกลับมาสว่างก็อีกเรื่อง เพียงแต่ว่าแคสซี่เธอก็ไม่คิดที่จะหนี เธอคว้ามีดของด็อกเตอร์เซินจ้วงแทงใส่ไอตัวประหลาดนี่ไป 2-3 ที ไอ้เจ้าพีซเมเกอร์พอโดนแทงมันก็กรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น จากนั้นแคสซี่เธอก็วิ่งอย่างไม่ลืมหูลืมตา เพื่อตรงไปยังห้องเก็บระเบิดให้ไวที่สุดกลับไปยังด้านเมธหลังจากที่เขาปีนออกมาจากน้ำหล่อเย็นได้ เขาก็วิทยุไปบอกแคปป้าว่านายต้องรีบเข้าไปอยู่ในยานขนส่งระเบิดเดี๋ยวนี้ แล้วนายก็ต้องทำการจุดชนวนระเบิดจากข้างใน ไอ้เจ้าแคปป้าพอได้ฟังแบบนั้นเขาก็รับทราบแต่ตอนนี้เขาก็โดนขังเอาไว้ในห้อง แล้วถ้าจะให้ออกไปได้เมธนายก็ต้องช่วยฉันเปิดประตูก่อน แต่ทว่าสภาพเมธตอนนี้เขาก็แทบหายใจไม่ไหวแล้ว แต่เพราะความรับผิดชอบที่มันค้ำคออยู่ ไอ้เจ้าเมธมันก็บอกแคปป้าว่าเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้นายเองพูดจบเมธก็กระโดดกลับลงไปในถังหล่อเย็นอีกรอบเพื่อทำการเปิดระบบอีคารัสให้ได้ แต่ทว่าอุณหภูมิที่มันเย็นมากเกินไป นั่นก็ทำให้เมธทนต่อไปไม่ไหว ส่งผลทำให้เขาต้องรีบกลับขึ้นมาด้านบน แต่ที่ซวยคือขาของเมดดันไปติดอยู่กับถังที่ตกลงมา ไอ้เจ้าเมดพอรู้ว่าตัวเองกำลังจะตายแล้ว มันก็เอ่ยปากตะโกนใส่วิทยุเป็นครั้งสุดท้าย เขาพูดทั้งน้ำตาอวยพรให้แคปป้าทำได้สำเร็จ นายต้องทำให้ได้ พูดจบเมดเขาก็ขาดใจตายไปอีกคน ส่วนด้านแคปป้าพอรู้ว่าเมดเขาน่าจะตายไปแล้ว แคปป้าเขาก็รีบทำการสวมชุดอวกาศ แล้วเริ่มใช้เครื่องพ่นไฟทำลายประตู airlock ทิ้งซะ ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็ส่งผลให้ของทุกอย่างที่อยู่ในยาน มันถูกดูดออกไปสู่ห้วงอวกาศอันแสนไกลโพ้น รวมถึงร่างของมิเชลที่ลอยมาปะทะกับแคปป้าด้วยเหมือนกัน พอทุกอย่างสงบลงไอ้เจ้าแคปป้ามันก็เดินเข้ามาในห้องควบคุม แล้วนั่นก็ทำให้เขาได้เห็นเมธที่ตอนนี้เขากลายเป็นมนุษย์น้ำแข็งไปเสียแล้ว แคปป้ายืนมองเพื่อนร่วมงานที่ยอมอุทิศตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ชายผู้ยอมเสียสละตัวเองเพื่อช่วยคนทั้งโลก แต่เจ้าแคปป้าก็ไม่มีเวลาจะมาให้เสียใจ เพราะตอนนี้ระบบนับถอยหลังการดีดตัวออกจากยานลำใหญ่ มันก็เหลือเวลาแค่ 4 นาทีเอง เพื่อให้แคปป้าวิ่งไปยังยานขนส่งระเบิดให้ได้ แต่ทว่าสภาพของแคปป้าตอนนี้ แรงที่จะก้าวเดินต่อไปก็แทบไม่มี ไอชุดเฮงซวยบ้านี่มันก็ดันเดินยากเดินเย็นทว่าตอนนี้มันก็เหลือเขาแค่คนเดียวแล้ว มีเพียงชายคนเดียวที่เป็นความหวังของคนทั้งโลก ถึงแม้น้ำตาจะไหลริน แม้ออกซิเจนกำลังจะหมดลง ถึงแผลที่โดนฟันจะมีเลือดไหลออกมาเป็นกิโล แคปป้าเขาก็ยังกลั้นใจลุกขึ้นพยุงตัวเอง แล้วรีบตรงไปยังยานระเบิดที่แยกตัวออกไป เขาพยายามนึกถึงคำพูดของแคสซี่คำพูดของตัวเองว่าความฝันของเขานั้น ก็คือการขึ้นไปเหยียบบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ความฝันที่จะได้สัมผัสกับพลังงานอันเป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล แล้วในทันทีที่แคปป้ากระโดดเกาะตัวยานเก็บระเบิดได้ ยานอิคารัสลำใหญ่ก็แหลกสลายกลายเป็นเถ้าธุลีจมดิ่งไปตลอดกาล จากนั้นพอเข้ามาในห้องเก็บระเบิดได้ แคปป้าก็มาเจอเคสซี่นอนหมดสติอยู่บนพื้น แต่ทันใดนั้นไอ้เจ้าตัวประหลาดกลายพันธุ์ก็โผล่เข้ามา มันล็อกตัวจับแคปป้าหิ้วขึ้นกลางอากาศ แคปป้าพยายามดิ้นสุดแรงแต่ก็ไม่หลุด ทันใดนั้นแคสซี่ก็วิ่งเข้ามากระโดดช่วยอีกแรง แต่เธอเองก็โดนจับ chokeslam ไปด้วยอีกคน ทว่าแขนของพีซเมเกอร์มันก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นักทำให้แคสซี่กับเคป้าช่วยกันดึงแขนของมันจนหลุดออกมาจากลำตัวทำให้ทั้งสองคนหนีรอดมาได้อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันด้านนอกของกล่องระเบิด ลูกสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่บรรจุความหวังของคนทั้งโลก มันก็พุ่งตรงด้วยความเร็วเข้าไปสู่แกนกลางของดวงอาทิตย์ กลับมายังด้านแคสซี่ เธอก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาบอกให้เคป้ารีบไปซะ ไปทำความฝันของเราให้เป็นจริง เคป้าที่ไม่มีทางเลือกแล้วก็หันไปหาไอ้เจ้าพีซเมเกอร์ที่ตอนนี้มันก็เอาแต่ยืนนิ่ง แล้วพอเห็นว่าไอ้ตัวประหลาดนี่มันไม่คิดจะทำอะไร แคป้าเขาก็รีบวิ่งไปหยิบแผงควบคุมมากดระเบิดให้ทำงาน ไม่นานนักปฏิกิริยาฟิวชั่นก็สว่างขึ้นทั้งลำ ดูแล้วมันช่างสวยงามราวกับมีหมู่ดาวล้อมกายอยู่รอบตัว ไม่กี่อึดใจต่อมา ตัวยานทั้งลำก็ปะทะเข้าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ แคป้าพอได้สัมผัสกับดวงอาทิตย์เต็มๆเขาก็กรีดร้องออกมา แต่แทนที่เขานั้นจะโดนไฟเผาตายไปเลย แคปป้าเขากลับยังไม่ตายในทันที ร่างกายของเขาเริ่มพุพองดังเช่นพีซเมเกอร์ เขาพยายามหันมองไปดูรอบๆตัวเอง ที่ตอนนี้สภาพมันเหมือนอุโมงค์เปลวไฟขนาดใหญ่ อย่างน้อยๆครั้งหนึ่งในชีวิต ความฝันของเขาก็ได้เป็นจริง แคปป้าเอื้อมมือออกไปสัมผัสกับพื้นผิวของดวงดาวที่ร้อนระอุ อย่างน้อยๆในครั้งนี้ เขาก็ได้ช่วยคนทั้งโลกเอาไว้ได้ แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง น้องสาวของแคปป้าที่กำลังยืนดูวิดีโอของพี่ชายตัวเอง โดยเธอกับน้องชายอีก2คน พวกเขาก็กำลังเล่นหิมะในมหานครที่จมอยู่ใต้น้ำแข็ง แต่แล้วจู่ๆทันใดนั้น ดวงอาทิตย์ที่เคยริบหรี่ก็สว่างขึ้น โลกทั้งใบได้เห็นแสงสว่างที่พวกเขาไม่ได้เห็นมานานแสนนาน อย่างน้อยๆแสงสว่างในครั้งนี้ มันก็เปรียบเสมือนคำทักทายที่แคปป้าฝากเอาไว้ให้กับคนทั้งโลก ฝากให้คนรุ่นต่อไปได้ระลึกไว้ว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเราคนเดียว แล้วเรื่องราวของซันชาย ยุทธการสยบพระอาทิตย์ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ